สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา react teaser ธี่หยดสองนะคะ ก็ไปดูกันเลย
สามปีที่ผ่านมาไอ้ผีนั่นมันอ่อนแรง
เปิดมาก็น่ากลัวแล้ว
แดกได้แต่ทารกแรกเกิด ฉันเชื่อว่ามันต้องกลับมา
เมื่อกี้ใคร
ตะพวงเป็นปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกชื่อในสยาม มันหนีไปอยู่ที่ดงขโมดถ้าหาตัวมันเจอ เราอาจได้ร่องรอยของอีผีชุดดำนะ
ปอบเลี้ยงปอบ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเหรอเรื่องที่เขาแต่ง
ดงขโมดเนี่ยเป็นดงผีห่าป่าอาถรรพ์กินคนไปที่นั่น
จริงเหรอ
ต้องสู้กับผีทั้งเกาะทับ
มีเป็นหนัง
เสียงต่ำน่ากลัวมาก
มีผีจริงเหรอเพลงถ้าไม่ตายหาซะก่อนเดี๋ยวก็ได้เห็นเป็นบุญตา มันมารอต้อนรับเราแล้วใช่ไหม
กลางวันมันแค่หยอกกลางคืนมันหลอกของจริงแน่
น่ากลัว
กำจัดไอ้ผีส้นตีนนั่นไม่ได้
รู้
ฉันไม่ยอมตายแน่
สึกว่าแบบ ภาคนี้ผีเยอะอะ
ใช่ใช่
ผี
มันมันดู
เยอะกว่าเดิม
มากกว่าตัวเดียวปะ
ไม่ชอบเสียงนี้
ไม่ชอบอะ
ถ้าเจไม่อยู่อย่าดื้อนะ
ตายไปแล้ว
ใช่นั่นแหละ นี่
ที่โดนถอนฟัน ไม่ใช่ท้องระเบิด
นี่เอาล่ะ
ไม่รู้
คิดเหรอว่าจะหนีกูพ้นกูมาแล้วนะ
แสดงว่าน้องเขาเล่นเป็นผีเลย
เป็นไงหลังจากดู teaser มา
อ้าวรู้สึกยังไง
ความรู้สึก
น่า
อยากไปดูไหม
อยากดูมาก
โอเคงั้นเราไปดูพร้อมกันหมดเลยถ้าเราเข้ามาจริง
อย่าลืมไปดูพร้อมกันนะคะ สิบ ตุลานี้
ๆอันนี้ก็ได้เห็น reaction ของเรา อันนี้คือ reaction สดๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็กดไลค์นะ กดไลค์อย่างเดียว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย